มันสิตื่นไอ้สาวข้อยเพิ่งเอาขึ้น ฮะ จัดเลยครับจัดเลยครับ จานช้างครับจัดเลยครับ เฮ้ยครับแต้มแรกของวันนี้ครับหมายยุทธยาเสนาบางบ้าน เอาลูกเอา นี่ครับวันนี้ก็มากัน5ต่อครับผม ตีโอ้ตัวใหญ่เนอะตัว ดูครับ เสียง กลางครับเล็กไปกลาง มากับเซียนเจ รายงานตัวหน่อย ครับ โอเคครับ เจ้าหลิวละอูครับจัดคารมให้ฟังแล้ววันนี้ ยังครับยังไม่ปล่อยเท่าไหร่ ได้สายก่อนครับ จัดแล้วครับเจ้าแก้วกังวานจัดแล้วครับ เสียงเล็กครับ คารมครับเรียกคำคูคำครับ นี่ครับคารมครับ เรียกคำคูคำครับผม หมานครับ ครับเจ้าแก้วกังวานครับ จัดแต้ม2ครับ ได้ยินเสียงเหลียวอยู่ข้างในครับผม โอ้ย ดูครับ สุดยอดครับ เจ้าแก้วกังวาน ติดยังเรียกอยู่ครับนกใหม่นะครับ แต้ม6ครับเชลยรวม จัดแล้วครับเจ้าแก้วกังวานแต้ม2มีอย่างดีวะ
อยู่ไส
ฮะ นี่ดี
ไส
เฮ้ยเปิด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  เฮ้ยของดีอีกแล้วครับ
อ๋อ
พี่มีวะ ยังเห็น มีข้างเดียววะ
อืม
โอ
สองเส้น
้ ฮะสองวะสองหรือสาม
สองเส้นสอง
สอง สามหมดแล้วเนาะ
สามเส้นน้อย
ครับ คารมครับตัวนี้ มีข้างเดียว
ข้างเดียว
เชลยเจ้าแก้วกังวานครับ แต้มที่2วันนี้เชลยรวมแต้มที่6ครับจัดของดีอีกแล้วครับ
คู่ดีขนาด คู่ดีขนาด
เสียงหอง เสียงกลางครับ มาครับมาครับ กินข้าวพี่น้อง
เขาฟ้า
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงล่ะ ข้าวสวยก็แล้วกันครับ นี่ครับผม จานเบียร์สวัสดีครับ
ครับ
จานนุกสวัสดีครับ จานเจเจอแล้วสวัสดีครับ หลวงพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มือมามามา
กำลังกินข้าวมาพี่น้องกินข้าวปลาน้องกัน กินข้าวข้างทาง
ครับ กินอยู่บ้าน
กินอะไรไม่กินข้าว
มาเสียบนี่ครับต้องกิน ข้างตรงไห้ตรงหน้าคือเก่าครับ โอ้
โอ้คู่อ่างเว้ย
ฮะ
คู่อ่างว่ะ
บ่
สังริว ริวแกมคู่อ่างอ่ะ
ว่าคือมี3กุกครับ เร็ว3กุกคู่อ่าง
ไปใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
โดนระเบิดปะ
ฮะ
โดนระเบิดล่วงแล้ว
ไปไหนเราบ่นี่
พวกยิงหนังติ๊กแบบไปดิเมื่อกี้
เหมือนผีหรอก
ไปไหนเราบ่นี่นก
ลงล่าง
ล่วงลงมาเฮ้ยข้างล่างนี่
เอาครับ เจ้าเพชรละอูแต้ม3ครับมาไหม ใส่ไก่ครับ3 กิโลครับ
ข้างล่างมันลามมันแหละ
โอ้คูดีเด้เลยยกตัว
พูดแบบไหน มึงแหละตัวยังอยู่ทั้งควันน่ะนะ แพ็คคู่แท้บาท
เป็นหนัง
โอ้
โอ้มันหลอกโอ้มันซอยหลอกเนาะ
ช่วยหลอก
โดดวานี่
กูจึงขึ้นได้มันวะ
โดด โดด
โดดแล้วเนี่ย
เจอหลอกเนาะ เฮ้ยเป็นไงบอกของแท้บอกของแท้บ่ลั่น
วันนี้
<laughs> เรียบร้อยครับผม โอ้ยเตรียม3เรียบร้อยครับโอ้ หลงแล้วครับ น่าจะตัวเมียลงครับ สองครับ โอ้เสียงใหญ่ครับตัวผู้ โอ้ตีครับ ตายนกใหม่ด้วย แต้ม3วันนี้จะทำได้ไหมครับ ปั๊บเรียบร้อยครับผม แต้ม3เจ้า แก้วกังวานครับ นี่ครับ นกป่าคูเสียงใหญ่ครับ คูครับ มาแล้วครับผม เข้าเจ้าอ่างจานเบียร์ครับ สองกุ๊กเสียงเล็กครับ โอ้ใส่คนพอ มาแล้วมาแล้ว ขยับมาครับ โดด โอ้โหครับ เอาครับภาพกีฬามันๆครับ เอาละครับ ถอยหลัง ถอยหลังไป จะลั่นไหมครับโอ้เกาะโคนพะเนียดครับ
จับชิดเลย
ถอยแล้วถอยแล้วขยับแล้ว1 2 1 2 1 1 2ปั๊บเรียบร้อยครับโอ้แต้ม4ครับจานเบียร์ครับ
แพ้ตาย
เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับนกเซียนเจครับ1แต้มไปแล้ว เจ้าอ่าง
เดี๋ยวไป
เจ้าอ่างจานเบียร์ครับผม4แต้มเข้าไปแล้วเจ้ามือ
เลยว่าง่ายเลย
เจ้า จุกเพชร จานนก แต้มเดียว
โทรศัพท์ในควักในควัก เสียง
โอ้
ไม่เคยถึงเลยนะ เดี๋ยว
ยังไปใหญ่กลางไปใหญ่
มีใจบอก
เจ้าหลิว เพชรละอูจานช้าง โอเคครับผม วันนี้ก็หมดไปอีกวันครับ มาสรุปแต้มกันครับ วันนี้โชว์
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
วันนี้ใครแชมป์
จานเบียร์
จานเบียร์ ปืด นี่ครับหัวหน้าใหญ่โอ้ กินอย่างเดียว เป็นไงวะนี่
เกือบรอดครับเกือบรอด
เกือบรอด
ดีนะฟื้นตอนค่ำ
สามแต้มบ่ สามแต้มชวาแต้มหนึ่งโอ้หมานครับ
หวานเถอะ
หมานครับ เดี๋ยวเราไปดูแชมป์กันครับ แชมป์นี่โชว์หน่อย เปิด นี่ครับ มีนกเลี้ยงโดด ตัวหนึ่งนะครับเด็ดๆเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่คารมครับนี่ครับ จานเบียร์เจ้าอางสวัสดีครับ แชมป์นะครับ4 แต้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรองแชมป์ครับ
วันนี้ได้3 แต้มครับผม
3 แต้มโอ้โหมาลัว ควันใบ จวดอย่างเดียว เปิด3 แต้มครับ กับเจ้า
องค์บาก
เจ้าจุกเพชรแม่นวะ
แม่นครับ
เอ้ครับโอเควันนี้
นกไม่ค่อยเก่งวันนี้
โอ้หมานอยู่ครับ คนเหงา <laughs> เมาค้าง นี่ครับ หายหน้าหายตาไป3 ไฟ โดนแบน <laughs> เขากลับมาแล้ว <laughs> กี่แต้ม
แต้มเดียวครับ
โอ้แต้มเดียวครับ แต้มเดียวควงจะค่ำ <laughs> คำหนึ่งครับ
มันหลงเลย
ผมก็ได้3 แต้มครับ ได้หมกซับข้างหนึ่งไปเลี้ยงครับ นี่ครับผม วันนี้ไม้ เสนา ไปไม่ถึงบางบานครับ โอ้ยนกเยอะจัดไปไม่ถึงครับ นี่ครับ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วสวัสดีครับมือ หมาน